بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ครับ หะดีษในยามเช้านะครับหนึ่งหะดีษนะครับ เป็นหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอด นะครับการถือศีลอดที่ไม่ได้ผลบุญ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ไม่ให้ผลบุญแก่ผู้ที่ถือศีลอด นะครับ เป็นหะดีษที่มาจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว รุบบะศออิมินลัยซะละฮูมินซิยามิฮิอิลลัลจู วะรุบบะกออิมินลัยซะละฮูมินกิยามิฮิอิลลัสซะฮร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าบางครั้งนะครับผู้ที่ถือศีลอดนั้นไลซะละฮูมินซิยามิฮิอิลลัลจู นะครับ ไม่มีสำหรับเขาไม่มีให้กับเขา ผลบุญนะครับ จากการที่เขาได้ถือศีลอด อิลลัลจูเว้นแต่ ความหิวโหยเท่านั้น นะครับ เว้นแต่ความหิวเท่านั้น นะ วะรุบบะกออิมินไลซะละฮูมินกิยามิฮิอิลลัสซะฮร และบางครั้งผู้ที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืนนะครับ ไม่มีให้สำหรับเขาจากการยืนของเขา เว้นแต่ ความเหนื่อยนะครับ ความเพลียความอ่อนล้านะครับอดหลับอดนอน นะครับ นะหะดีษตัวนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้เตือนแก่บรรดาผู้ที่ ถือศีลอด นะครับ ผู้ที่ถือศีลอดแล้ว เขาไม่ได้รับผลบุญ นะครับ นะ ทำไมถึงเขาไม่รับผลบุญ นะครับ นะนักอธิบายหะดีษนี้บอกว่าวะลัมยุคลิซิน นียะ นะครับ มันซอมะวะลัมยุคลิซินนียะผู้ที่ถือศีลอดแล้ว นะครับเขาไม่มีความบริสุทธิ์ในการเนียด นะครับ หมายถึงว่าบางคนเขาไม่ได้เนียดในการถือศีลอด นะครับอาจจะมีการลืมเนียดเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เนียดก่อนละหมาดฟะญัร นะครับฟะลาซิยามะละฮูนะครับการถือศีลอดของเขา ก็ไม่มีผล นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ตอบรับ ฉะนั้นเราต้องเช็คเนียตของเรา เอาลัมยะตะญันนับกอลัซซูร วัลกะซิบ วัลบุฮตานิวัลฆีบะฮ์ วะนะฮวิฮา หรือบางครั้งผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งคำพูดที่ไม่ดีนะครับกอลัซซูรก็คือคำพูดที่มีการ อัลกะซิบนะครับการโกหกการด่าทอ การ ใส่ร้ายป้ายสี นะครับ การนินทา นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะครับหรือการกระทำที่ไม่พึงประสงค์ในเดือนรอมฎอน นะครับ เช่น กลางวันเราถือศีลอดแต่กลางคืนเรากินเหล้าเมายาสูบบุหรี่ นะครับเล่นการพนัน นะครับ หรือบางคนก็ถือศีลอดแต่ไม่ละหมาด นะไม่คลุมฮิญาบ เหล่านี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นการถือศีลอดของเขา นะ ฟะยะซุลุละฮุลญูอวัลอะฏชนะครับ นะเขาได้แต่ความหิวความกระหายวะลายะฮซุลุ ละฮุสซะวาบ นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ให้ผลบุญ นะแสดงว่าการถือศีลอดของเขา นะ หิวเปล่าๆ กระหายน้ำเปล่าๆนะครับ ถามว่าบางคนถือศีลอดซอไหมเนียดซอ นะครับไม่กินไม่ดื่มไม่มีเพศสัมพันธ์ในช่วงกลางวัน แต่พฤติกรรม ไม่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺตะอาลานั้นเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน นะครับก็แสดงว่าการถือศีลอดของเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ตอบรับ นะครับ นะ หรือว่า เขาละศีลอดในสิ่งที่ฮารอม นะครับ เช่นเขาละศีลอดในสภาพที่เขานั้น ดื่ม น้ำเมานะครับหรือการสูบบุหรี่ นะครับ เหล่านี้เป็นต้น วะรุบะกออิมิน หรือว่าคนบางคนที่ ตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืน นะครับมุตตะฮิดินบิศศอลาฟิลไลน์นะครับ มีความขมักเขม้นมีความขยันขันแข็ง ในการละหมาดในยามค่ำคืน แต่ เขาไม่ได้อะไรจากการละหมาดเว้นแต่ ความเหนื่อยเท่านั้น นะครับ ทำไมครับ นักอธิบายตัฟซีรบอกว่าลิซูอินียะติฮิเอาออสบิมันซิลิศอลาติฮิ นะครับบางครั้งอาจจะเป็นการเนียดที่ไม่ดี นะครับ เนียดที่ไม่มีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไปมัสยิดก็จริงแต่ว่าทำเพื่อต้องการที่จะให้มีการสรรเสริญเยินยอเกรงอกเกรงใจคนนั้นคนนี้นะครับ เอากอสบิมันซิลิศอลาติฮีหรือ นะ การละหมาดของเขานั้นไม่สมบูรณ์ นะครับการละหมาด ในการละหมาดของเขานั้น ไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการรุกัวเป็นการสุญูด นะครับไม่มีตะมานีนะห์ นะครับบางคนเนี่ยยืนนานนะครับแต่รุกัวไม่สมบูรณ์ สุญูดก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้น นะการละหมาดของเขาก็ ไม่มีราคานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออีกประการหนึ่งก็คือ ทำไม่ถูกต้อง นะครับ ทำไม่ถูกต้องตาม หลักตามเวลา นะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางกรอบเอาไว้ นะครับเช่นการละหมาดวิติรก่อนละหมาดตะฮัจญุดหรือก่อนละหมาดกิยามุลไลล นะครับถือว่า ไม่เป็นความสมบูรณ์ในเรื่องของการละหมาด นะครับฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตักได้เตือน นะครับว่าคนที่ถือศีลอดหรือคนที่จะละหมาดในยามค่ำคืนนั้น นะครับต้อง อยู่ในกรอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอย่าได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่พึงประสงค์นะครับไม่พอใจในการกระทำของเรา นะครับฉะนั้นเราต้องให้มากในการถือศีลอดนะครับก็คือการซิกรุลลอฮ์ การดุอาการละหมาดการอ่านอัลกุรอานนะครับซึ่งเป็น สุนนะห์ นะครับ เป็นแบบอย่างของท่านนบีและบรรดาชนชาวซะละฟุสซอลิห์นะครับ ก็หะดีษนี้นะครับ ท่านนบีหะดีษนี้นะครับบันทึกโดยอิหม่ามอันนะซาอีนะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ ซอฮีฮ์นะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์ นะครับนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องนะครับด้วยกับ หะดีษนะครับที่ต้อง พึงระวังนะครับในวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์